<coughs> ตื่นมา เช้านี้ วิวมันฝนทำท่าจะตก แต่ว่าก็ยังไม่ตกอ่ะนี่วิวที่มองไปทางด้านทิศเหนือที่ไปทางอำเภอปายเนี่ยอย่างสวยเลยวิว แต่ว่าเห็นภูเขาไม่ชัดเพราะว่า ฝนมันทำท่าจะตกนะ อันนี้คือมองไปทาง อำเภอปายคือทางทิศเหนือ แต่อันนี้คือมองไปทางดอยสุเทพ เนี่ยอันนี้คือทางทิศใต้ <laughs> นี่ ยังไม่ลงไปชั้นล่างนี่ก็ให้ชมวิวด้านนี้ก่อน อันนี้จะให้ชมวิวด้าน อันนี้คือบริเวณชั้นบน อันนี้ของเจ้าของสวนพัก ไม่ใช่โฮมสเตย์ ถ้าโฮมสเตย์อีกหลังที่ถ่ายจากชั้นบน นั่นคือโฮมสเตย์ที่ว่าให้แขกพัก และนี่คือมองไปทางทิศตะวันออกอันนี้ก็ เป็นทางหน้าบ้านคือด้านทิศตะวันออก เนี่ยก็ถ้ามีงานแขกมาพักก็เรามีแถมเตาปิ้งย่างให้ด้วย แล้วก็เตาชาบู อะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบว่า อันนี้ทางด้านทิศใต้ ไปทางทิศใต้นี่ด้านหลังมันจะเป็นห้วย แม่ขจาน ติดแต่ของเราไม่ติดกับห้วยยังมีของอีกแปลงมาติดตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะลงชั้นล่างละ ลงบันได <laughs> ลงบันไดไปชั้นล่าง นี่เราจะดูตรงไหนนะว่ากี่นาทีแล้ว อ๋อ ตรงนี้เอง ยังมือใหม่อยู่ ยังเป็นยูทูบเบอร์ใหม่อยู่ ก็ฝึกไป ลงชั้นล่าง ไปที่ห้องครัว ตอนนี้มืดเลย เดี๋ยวต้องเปิดหน้าบ้านก่อน นี่เรายังมีห้องพักที่อยู่ตึกเดียวกับเรานี่อีกห้องหนึ่งนะ คือห้องนี้ เนี่ย <laughs> ห้องนี้แต่ที่โฮมสเตย์มีสองห้อง อันนี้คือห้องสีส้มเนี่ย อันนี้มีห้องหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเข้าห้องครัวกัน เตรียมทำอาหารละ นี่ห้องครัวของเรา นี่ไม่ใช่ห้องครัว นี่ห้องอาหารนี่โต๊ะอาหาร โต๊ะอาหาร แน่นี่คือห้องครัวเนี่ยถ้าแขกมาพักตรงโฮมสเตย์นู้นน่ะเราก็มี ห้องครัวนิดๆให้มีเตาแก๊สให้ใช้ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเพื่อนกันสนิทกันอยากจะทำอะไรก็มาทำตรงนี้ก็ได้ นี่ก็ที่จอดรถของเรา